ค่ำคืนนี้พี่เดียวหรือว่าหนังน้องเดียวลูกทุ่งวัฒนธรรมโทรมาว่าน้องเบิร์ดรูปนางเอกพี่เก่าจังแล้ว ตัดใหม่สักสองตัวแล้ว นางชาวบ้านสักตัว ลูกเจ้าเมืองสักตัว จัดให้ตามคำขอพี่บ่าว เตรียมหนังเสร็จแล้วก็มาร่างแบบกันเลยครับ ร่างเอาแต่โครงสร้างนะครับ นางเอกนี่เขาอีสร้างมาสัก 10 ตัวก็แต่เราร่างจากโครงสร้างตัวเดียวกันนะพี่น้องนะ เราไปเปลี่ยนเสื้อผ้า เราไปเปลี่ยนทรงผม เราไปเปลี่ยนลายผ้าถุง แต่อยู่ในโครงสร้างเดียวกันหมดครับ นี่พอร่างเสร็จแล้วเราก็มาคิดทรงผม ว่าเราอีทำกันพันพรือ พอคิดทรงผมแล้วมาคิดลายเสื้อผ้า ว่าเราจะใส่ลายไหน พอใส่เสร็จแล้วก็ตอกกันเลยพี่น้องครับ ไม่เป็นการเสียเวลา ระหว่างที่ตอกนี่เราก็คิดไปพลางว่าต่อเดี๋ยวในผ้าถุงเราใส่ลายนี้นะ ในเสื้อเราใส่ลายนี้ นี่คือภูมิปัญญาบรรพชนคนโบราณของคนใต้ที่ทิ้งสมบัตินี้ไว้ให้ลูกหลานพี่น้องครับ รอยมือรอยตีนของปู่ย่าตายายที่ฝากไว้ในแผ่นดินนะครับ หนังตะลุงมโนรา นี่ก็คือการขุดหรือว่าการตัดนะพี่น้องนะ ไม่ใช่ของง่าย เพราะมีดที่เอามาตัดตัวหนังตะลุงนี่ทำจากใบเลื่อยเหล็ก แล้วพอมาพบกับหนังวัวหนังควายที่แข็งๆ ต้องตัดไปลับไปลับกับดาษทรายเบอร์ 1000 ตรงไหนที่ว่ามันฝืด เส้นไหนที่มันฝืด เราก็ต้องเอาสบู่ขิงลงไปขีด เพื่อให้มันลื่นไหลไปได้ด้วยดีพี่น้องครับ นี่นะครับ เราต้องพยายามตั้งใจ อย่าให้ผิด พอผิดแล้วแก้ไขอะไรไม่ได้เลยครับ นับหนึ่งใหม่เท่านั้นนะครับ ส่วนมีดก็คม หมอเคยมาศึกษาดูงานมาชมการแกะหนัง เขาว่ามีดตัดรูปนี่คมหวามีดผ่าตัดแล้ว ต่อไปคือการลงสีพี่น้องครับ นี่ก็คือการลงสีเขียว การทาสีตัวหนังตะลุงก็มีไม่กี่สีนะครับ ก็มีสีแดง สีเขียว สีเหลือง สีดำ สีน้ำเงิน สีฟ้านะครับ นั่นคือสีที่เป็นหลัก ก็มีสีชมพู สีม่วงมาแซมบ้างในบางจุด คนสมัยก่อนนี่เขาก็ไม่มีพู่กันในการทาตัวหนังตะลุงเหมือนคนสมัยนี้หรอกครับ รุ่นปู่ย่าตายายเราเขาจะตัดหวายให้เท่ากับดินสอ แล้วก็ทุบที่หัว ทุบท้าย แล้วก็เหลาให้ปลายแหลมเหมือนดินสอ จะเหมือนกับพู่กันเลยพี่น้องครับ มาจิ้มสีแล้วก็แต้มตัวหนังตะลุง นี่ก็คือภูมิปัญญาชาวบ้าน แต่ปัจจุบันนี้น้อยแล้วนะครับ ในการเอาหวายมาทาแทนพู่กันนี่ มีบ้างก็เวลาทำหนังที่มันไขมันมากๆ พอต้องทาไปขูดไปขูดให้สีซึมเข้าไปในเนื้อหนัง ถึงในยุคโบราณสมัยก่อนนี่พี่น้องครับ เหมือนตัวตลกนี่เขาก็หาสีดำมาทายาก เขาก็เลยเอาท้ายหม้อนี่แหละครับ มาเที่ยวลูบตัวหนังให้ออกดำๆ นะครับ นั่นก็คือภูมิปัญญาคนชาวบ้าน ต่อไปนี่ก็คือนางเอกอีกตัวครับ ที่หนังน้องเดียวลูกทุ่งวัฒนธรรมสั่งมา นั่นก็คือลูกเจ้าเมือง นี่นะครับ คือการใส่มิติให้ตัวหนังตะลุงนะครับ เมื่อใกล้จะเสร็จแล้วก็ตรวจความเรียบร้อยครับ ว่ามีจุดบกพร่องตรงไหนมั่ง สีออกใส่ตรงไหนมั่ง เราก็มีวิธีจัดการเอาสีออกนะครับ สีที่มันออกลงไป แล้วก็มาตรวจความเรียบร้อยนะครับ แล้วก็พานำไปเคลือบเลยพี่น้องครับ น้ำมันวานิชผสมกับน้ำมันเบนซินแล้วแหละครับ หลายคนถามว่านอกจากวานิชแล้วอะไรเคลือบตัวหนังตะลุงได้บ้าง เป็นสเปรย์ก็ได้พี่น้องครับ แลกเกอร์สเปรย์พ่นก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าในจำนวนหลายตัวนี่มันอาจจะเปลืองนะครับ วานิชนี่ก็ใช้ดีกว่านะครับ ต่อไปคือการใส่ไม้ตับกับรูปหนังตะลุงนี้ ผมก็เอามาดัดโดยการดัดกับความร้อนนะครับ หรือจุดเทียน ดัดไอ้ไม้ไผ่โค้งไปตามรูปหนังพี่น้องครับ ต่อไปก็คือการผูกกับเชือกนะครับ เพื่อที่จะยึดติดกับไม้ตับนะครับ ต่อไปก็เซ็นลายเซ็นช่างเบิร์ดกันเลยนะครับ พอเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์ ตอนนี้ก็เดินทางไปที่ป่าเว ไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ เอาไปส่งให้ถึงมือพี่ชายนายหนังน้องเดียวลูกทุ่งวัฒนธรรม พอถึงบนโรงก็เอารูปนางเอกเลยครับ ที่พี่เดียวสั่งทั้งสองตัวไปส่งมอบให้ถึงมือพี่บ่าว พี่เดียวพอได้รับรูปหนังแล้วก็ชื่นชอบมากๆ แล้วก็ตรวจความเรียบร้อยนะครับ คืนนี้ก็พร้อมที่จะเล่นเรื่องใหม่กันแล้ว พี่น้องที่รับชมคลิปมาจนจบนะครับ สนใจรูปหนังตะลุงก็สามารถติดต่อได้ที่เพจหนำหนังเบิร์ด แกะสลักรูปหนังตะลุง ถ้าพี่น้องชอบคลิปแนวนี้ ผมสัญญาจะทำให้พี่น้องชมกันบ่อยๆ กราบขอบพระคุณที่ติดตามครับ